สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ 2 จัดจบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ 2 จะพามาดูXL Street นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเหมาะสำหรับลูกค้าสายซิ่งนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวเบาๆที่ 669,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แรงม้า 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ รับรองว่าไม่หนืดไม่หน่วงแน่นอนนะครับผม สำหรับแรงม้าคันนี้นะครับ มากกว่าหลาย ๆ แบรนด์เนาะหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็รับรองครับไม่แพ้ใครเลยนะครับ เรื่องความแรงนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมาใหม่มั่งตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวเครื่องยนต์เราบอกกันไปแล้วนะครับผม ตัวภายนอกนะครับ มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์คาดกลางเลยนะครับผมเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำเงานะครับ คาดด้วยสีแดง นะครับผม ด้านข้างนะครับ เป็นล้ออัลลอยนะครับผม ตัวนี้ขอบ 16 นะครับ แต่ว่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้จริง ๆนะครับ ผมมีโปรโมชั่นให้ก็คือสามารถ ลูกค้าทำงานประจำนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับ สามารถฟรีดาวน์กับ 2 ได้นะครับ และพร้อมชุดแต่งล้อแม็กนะครับขอบ 18 นะครับ เข้ามาทักมาคุยกันได้ครับสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากได้แล้ว ไม่พร้อมดาวน์เรามีโปรฟรีดาวน์ให้นะครับ ใครจัดไม่จบนะครับ แต่ 2 จัดจบครับ ตัวนี้นะครับกระบะลึก 512มิลลิเมตรนะครับบรรทุกหนักได้ถึง 1 ตัน 3 เลยทีเดียวนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็คาดด้วยลายสติกเกอร์สปอร์ตนะครับผม เป็นสี ขาวตัดแดงนะครับ ให้สไตล์สปอร์ตเลย ด้านข้างก็ คาดสติกเกอร์ด้วยนะครับ ส่วนภายในนะครับผม เป็น Open Cab นะครับ สามารถเปิด cab ได้นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ SYNC 8 นิ้วนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ทดลองขับนะครับ เชิญเข้ามาหา 2 ได้เลยที่ฟอร์ดรุ่งเจริญเทพารักษ์สำนักงานใหญ่นะครับ ที่นี่ศูนย์บริการครบทุกวงจรนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจัดไม่จบ 2 จัดจบครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ